วันนี้นะครับ ผมจักรินรถมือสองก็มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถโตโยต้าโคโรล่าอาติสนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ เจ้าของคนเดียวนะครับผม คันนี้ เป็นสีดำนะครับผมก็ รถหน้าเดิมหลังเดิมกระจกหน้าทุกบานนะครับ เป็นของโตโยต้านะครับผม อ่า ภาษีหกแปดนะครับใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี คันนี้ <coughs> เป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมเป็นรถผู้หญิงใช้ใช้งานน้อยมาก นะครับเครื่องดีมากเลยเกียร์นิ่มนะฮะเกียร์พวกเกียร์พวกอะไรไม่เคยผ่านการซ่อมนะฮะเกียร์เดิมเลยครับคันนี้ ก็ยางมิชลินสี่เส้นนะครับผมเป็นยางใหม่นะฮะ ตาไฟหน้าเดิมนะครับผม ตาไฟหน้าเดิมสีสีสวยอ่านะครับเดินหน้าเดิมนะครับผ่านมาทางด้านเลยครับ คันนี้ body body ทั้งเดิมอ่าทั้งคันนะครับเป็นของโตโยต้ามาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้าง ก็ยังเป็นของโรงงานนะครับผม อ่าผมเก็บสีให้เป็นบางส่วนนะครับคือสียังสวยนะฮะขับรถ ก็คันนี้ขับทางไกลได้เลยนะครับสำหรับคันอ่าสำหรับท่านใดที่ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมทดรถผ่านการ วิ่งทางไกลมาแล้วนะครับผมก็คือทดลองมาแล้ว สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลจากกทมนะครับอ่าเดินหน้าเลยครับ อ่ากระจกหน้านะครับบานหน้านะครับเป็นของโตโยต้านะครับผมไม่รู้ว่ากล้องจะสามารถซูมได้หรือเปล่านะครับผม นี่นะฮะโตโยต้านะครับผมอ่าโอเคแล้วก็ภาษีหกแปดนะครับ อ่านะครับหกหกแปดนะนะครับเอสมินไทยนะครับไม่จะเป็นอ่าประตูด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นของโตโยต้านะฮะนี่นะครับซูมเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผมโอเคนะด้านในครับถ่ายด้านในให้ พี่ต้องชมเลยนะครับ นี่เป็นโตโยต้าโคโรล่าอาทิตย์สองพันสิบสี่เจ้าของนะครับปู ที อาร์ ดี นะครับผมนะครับพื้น ที อาร์ ดี นะครับสภาพหอมนะครับภายในไม่ว่าจะเป็นโลโก้ ที่มาจากโตโยต้านะฮะอยู่ครบหมดเลยนะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็เพจนะฮะซูมเพจให้ให้ให้พี่น้องชมดูนะครับผม เพจนะครับนี่นะฮะอยู่ครบนะครับผมอ่า นะครับนี่นะครับตะเข็บนะครับผมจะเป็นรอยอาร์คอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับผมโรงงานนะฮะซูมเห็นไหมครับ นี่เห็นเข้ามาเห็นไหมฮะนี่นะครับ เดิมๆนะครับผมนะฮะ รถสภาพดีนะฮะปิดเบาๆนะครับกุญแจสำรองสองลูก นะครับผมคันนี้มีกุญแจสำรองสองลูกนะครับเป็นรถ อ่าผู้หญิงใช้นะครับผมใช้งานน้อยมากนะครับ คันนี้ไม่แสนกว่ากิโลนะครับผม เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับแต่ว่าใช้งานน้อยมากนะครับผมนะฮะ ก็ รายงานตามความเป็นจริงนะครับผมนะครับ รถคันนี้ปลดตั้งแต่ปีหกสี่หกห้าเลยนะครับผมปลดตั้งแต่ปีหกสี่หกห้านะฮะ มาด้านนี้มามาให้ดูด้านในหน่อยนะครับผม ให้พี่น้องดูนะครับถ่ายให้ดูเลยนะครับเบาะนะครับแล้วก็พื้นด้วยนะฮะ นะครับพื้นอ่าให้พี่น้องชมเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ค่อยๆออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตะเข็บนะครับ ด้านหลังนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุนะครับเดิมๆนะครับตะเข็บรอย เพียนะเดิมๆเลยนะครับ นะครับ อ่าด้านไปไล่ไปด้านหลังเลยนะครับมือกล้องนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีชนนะครับ ผมกระจกของโตโยต้านะฮะ รบกวนนะฮะซูมนิดนึงนะครับ ผมนะฮะซูมนิดนึงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็กระจกอ่าคำเตือนตรงนี้นะครับ ผมนี่ด้านบนนะฮะเห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ผมอ่าถอยไปเลยนะครับ เบาๆนะครับเบาๆนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมปลายตานะครับ ผม นี่นะครับ เดิมนะครับ ผมไม่มีชนนะครับ ผมอ่าไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้นะครับ ผมโตโยต้านะฮะ โคโรล่าติดนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ผม หนึ่งจุดหก จี ถุงลมนิรภัยคู่นะครับคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมรถเจ้าของ อ่าด้านนี้นะครับ ผมมาเร็วๆนะฮะคลิปจะยาวเกินนะครับ ผม อ่าภายภายในให้พี่น้องชมนะครับ เบาๆนะครับ ผมเบาๆนะฮะ ค่อยๆค่อยๆนะครับ ผมเดี๋ยวเจ้าอ่าผู้ชมจะลายตานะครับ ผม ด้านนี้นะครับเป็น อ่าเป็นพวงมาลัยแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่นะครับ ผม เกียร์ออโต้สภาพเบาะนะฮะหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ ถุงยางโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ผมนี่ อ่าถุงยางนะครับ ยังครอบอยู่เลยนะครับ ผมอ่าสนใจก็ ไม่แพงนะครับ ผมด้านหน้าเลยนะครับ ผมด้านหน้าเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์พันหกนะครับ ผมเป็นเครื่องยนต์พันพันหก ปีสองพันสิบสี่ตรงกับปีห้าเจ็ด ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ดูรถที่สุรินทร์นะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศ ใช้น้ำมันและ ซี เอ็น จี นะครับผมคันนี้รับประกันความเดิมแน่นอนคันนี้ได้เดิมมาก เกียร์นิ่มเครื่องดีนะครับขับไม่ต้องกังวลเลยเรื่องเครื่องเครื่องกับเกียร์คันนี้ผ่านเลยยกให้เลยนะครับผม อ่า มีเบ้าโช้คดังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผม ก็สนใจก็ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศครับผม ขอบคุณครับ